ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เชื่อมโยงกันตรงไหน ครับก็มาที่บัญชีของฉัน แล้วก็ดูที่บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง บัญชี TikTok แล้วคือเชื่อมโยง Official Account ไปแล้วนะครับ ก็คราวนี้จะมาเชื่อมโยงบัญชี Marketing ก็เป็นรายการว่างเปล่าเราก็เชื่อมโยงบัญชี TikTok ใหม่นะ เราก็ใส่ชื่อบัญชีเข้าไปคือมีแอดนำหน้าแล้วก็จะเป็น ชื่อบัญชีที่ท่านต้องการเชื่อมโยง เราก็กดถัดไปทีนี้ก็อ่านสักนิดว่าเขาบอกว่าอะไร ก่อนที่คุณจะเชื่อมโยงบัญชีโปรดทราบว่า คุณสามารถเชื่อมโยงบัญชีการตลาดที่เป็นของบริษัท หรือ พาร์ทเนอร์ของคุณได้สูงสุด 4 บัญชี คุณมี คำเชิญการเชื่อมโยงบัญชีเหลืออีก 10 จาก 10 ครั้งสำหรับ 180 วันข้างหน้า หากเจ้าของบัญชี TikTok ไม่ยืนยันลิงก์ภายใน 48 ชั่วโมงจะถือว่าคำขอเป็นโมฆะโดยอัตโนมัติ บัญชีที่คุณเชื่อมโยงจะต้อง เป็นไปตามเกณฑ์ต่อไปนี้ 1. เจ้าของบัญชีมีอายุมากกว่า 18 ปี 2. สถานะบัญชีเป็นปกติ 3. บัญชีและร้านค้าอยู่ในประเทศเดียวกัน ครับโอเคเราก็กด ถัดไปนะครับ ทีนี้ก็ตรวจสอบบัญชีแล้วว่าบัญชีนี้เนี่ย ก็เป็นไปตามการเชื่อมโยงเจ้าของบัญชีอายุมากกว่า 18 ปี บัญชีมีฐานะปกติบัญชีอยู่ในประเทศเดียวกับร้านค้าเราก็ส่งคำเชิญไป ซึ่ง เมื่อส่งคำเชิญเรียบร้อยแล้วเราก็ กดตกลงแล้วก็เมื่อ บัญชีนั้นตอบรับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกครั้งว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่บัญชีของ ผู้รับคำขอนะครับเราก็จะเห็นว่า เนี่ย เราจะเห็นข้อความว่าการสร้างรายได้คำขอใหม่คือจะมีเครื่องหมาย ดอลลาร์อยู่ข้างหน้า แล้วก็เอาไหนลองคลิกเข้าไปดูซิ คลิกเข้าไปดู คำขอใหม่ WK 789 ร้องขอให้เชื่อมโยงบัญชีของคุณกับร้านค้าของพวกเขาเพื่อที่คุณจะได้ขายสินค้า ของพวกเขาได้ เราก็คลิกเข้าไปดู ก็จะ เจอคำว่า หมายเหตุคุณจะไม่ได้รับค่านายหน้าจาก การขายสินค้าของร้านค้า แล้วก็เราจะเห็นแถบ สีแดงๆนี่นะครับเราก็กดแถบสีแดงเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี้หน้านี้ก็ บอกว่าเชื่อมโยงบัญชีของคุณกับ WK 789 หรือไม่เราก็กดที่เชื่อมโยงบัญชีแล้วก็ เดี๋ยวก็จะ ไปดูกันว่า ทางฝั่ง ของผู้ที่ขอมาเนี่ยจะ มีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ เราก็มาดูบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น Official Account เรา เชื่อมโยงไว้แล้วนี่เราก็ไปดูที่บัญชี Marketing ว่ามาแล้วหรือยัง ครับนี่ก็คือ เชื่อมโยงแล้วนะครับตรงกลางนี้ก็จะบอก เชื่อมโยงแล้วตรงนี้ก็เป็นชื่อผู้ใช้ที่ เราได้ ขอเชื่อมโยงเข้าไปนะครับก็ สำหรับ วิดีโอนี้ก็จบ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ